สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Elly ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะการดูแลพืช ว่าเราจะดูแลพืชอย่างไรนะคะ พืชต้องการน้ำต้องการปุ๋ย ถึงจะมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราควรรดน้ำใส่ปุ๋ยโดยการใช้บัวรดน้ำใช่ไหมคะ ในการดูแล และก็ยังมีการดูแลดิน ควรพรวนดินนะคะ ในการใช้ส้อม ใช้ช้อนพรวนดินนะคะ และก็ยังมี เด็กๆคิดว่าสัตว์อะไรนะคะ ที่ช่วยในการพรวนดินคะ นั่นก็คือ ไส้เดือนนั่นเองนะคะ ที่ช่วยในการพรวนดินให้เรานะคะ แต่มีสัตว์บางชนิดที่เป็นศัตรูของพืชก็คือหอยนะคะ และก็ตัวหนอนนะคะ พวกนี้จะกัดกินนะคะ ใบไม้ทำให้พืชไม่สวยงาม ต้นไม้ก็ตายลงนะคะ ดังนั้นเราควรดูแลรักษาต้นไม้ ใบไม้ดอกไม้ที่บ้านเราให้ดีๆนะคะ มาทบทวนกันใหม่ค่ะสระเอียนะคะ เริ่มเลยนะคะกอเอียเกีย จอเอียเจีย ปอเอียเปีย ลอเอียเลีย มอเอียเมีย สอเอียเสีย ขอเอียเขียไม่เอกเคีย รอเอียนอเรียน นะคะ เด็กๆนะคะหยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ เปิดไปที่หน้า 13 นะคะ หน้า 13 นี่เลย นะคะ ให้เด็กๆนะคะช่วยน้องก้อง นะคะ เพื่อว่าจะเดินทางไปดูแลต้นไม้ของเขานะคะ ให้เด็กวงกลมสระเอียคำที่ผสมสระเอีย นี่เลยก็จะมีกอเอียเกียนะคะลอเอียเลีย อเอียเอีย ได้รูปที่สองนะคะ ต่อไปลงมาข้างนี้ค่ะ มอเอียเมีย สอเอียเสีย ตอเอียเตียไม่เอกเตีย ขอเอียเขียไม่เอกเคีย จอเอียเจีย ได้รูปที่4นะคะ แล้วก็ระบายสีรูปที่2และก็รูปที่4ค่ะ ต่อไปหน้า 14 มีตัวเลขทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะคะ เสร็จแล้วนำรูปภาพที่หายไปอักษร A ถึงอักษร I มาเติมลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆสังเกตจิ๊กซอว์ให้ดีๆนะคะ ต่อไปหน้า 16 ให้เด็กๆนับกระถางต้นไม้ ได้เท่าไหร่ใส่จำนวนลงไปนะคะ แล้วก็นับให้ครบหมดเลย ต่อไปก็มานับบล็อกฝั่งนี้ว่ามีเท่าไหร่ เขียนตัวเลขลงไป เสร็จแล้วนำตัวเลขที่เหมือนกันมาจับคู่กันนะคะ มาจับคู่กันเด็กๆสังเกตบล็อกดีๆนะคะ เพราะว่าด้านใต้อะมันยังมีบล็อกซ่อนอยู่ด้วยนะคะ นับให้ดีๆนะคะ สำหรับเรื่องราวพืชน่ารู้ในอาทิตย์นี้ Kru Elly ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าเลยนะคะ พรุ่งนี้หยุด1วันนะคะ ชดเชยวันปิยมหาราชนะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ